ที่มันแยกกันระหว่างเหงือกกับฟันไม่ใช่เขาทำไม่ดีนะคะ แต่ว่าคือว่าฟันเราอะ เราเคยใช้แต่ฟันปลอมถอดได้แบบหลวมๆพอเรามีรากฟันเทียมมารองรับอย่างเงี้ย แล้วก็มีคลิปล็อกอย่างเงี้ย แรงเคี้ยวของคนไข้มันเยอะขึ้นแบบ วันนี้นะคะจะมาแนะนำว่าคนไข้ที่ไม่มีฟันเหลือเลยในช่องปากค่ะ เคสนี้นะคะเขาใส่เป็นโครงค่ะ โครงแล้วก็มีฟันปลอมหมายถึงว่าสมมติ อันนี้ไปให้ดูเฉยๆนะคะ เป็นฟันบน อันนี้เป็นฟันบนแล้วก็เป็น U shape ก็มีโครงโลหะอยู่ข้างในค่ะ แล้วคือมีปัญหาว่าฟันมันหลุดแยกออกจากเหงือกบ่อย หมอเลยตัดสินใจว่าเคสนี้เราจะทำฟันแบบกลึงนะคะ หมายถึงว่าอะคริลิกมันจะมาเป็นชิ้นเลยค่ะ เหมือนขนมอะค่ะ เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางก็เท่าๆกับฟันเนี่ยนะคะ แล้วก็ความสูงประมาณเซน สองเซนนี่แหละค่ะ แล้วก็จะเข้าเครื่องคอมแล้วก็กดออกมาให้เป็นรูปฟันเราอย่างนี้เลยค่ะ พอเป็นฟันเราเสร็จแล้ว ก็จะมาพ่นสีลงไปนะคะ ว่าสีเหงือกสีชมพูระดับไหน แต่ว่าชิ้นน่ะที่เป็นแผ่นอะคริลิกอาจจะเป็นสีฟันที่เราเลือก แล้วเราก็เอาสีลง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 ให้กลายเป็นเหงือกก็จะมาเป็นแบบนี้ คือไม่ต้องมีโลหะผสมแล้วค่ะ ก็จะวางแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะคะในเมื่อไม่มีโลหะเนี้ยเป็นส่วนผสม เพราะฉะนั้นฟันปลอมชิ้นนี้ก็จะน้ำหนักเบานะคะ ก็จะมีโอริงยางที่ยึดอยู่กับรากฟันเทียมในช่องปากของคุณหมอนะคะ แล้วเขาก็ใส่เข้าไปบนกับล่าง แต่ก่อนที่จะมาเป็นชิ้นนี้ค่ะ คุณหมอก็ให้เขาทำมาให้ลองในปากเป็นชิ้นนี้ก่อน ตอนเป็นชิ้นเนี่ยเราไม่ต้องไปพ่นสีเหงือกนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้เอาไม่ใช้อยู่แล้วค่ะ ต้องไปปริ้นชิ้นนี้ออกมาใช้ อ่าฮะ ก็ให้ลองว่าพอดีไหมร่องของนี่พอพอกันกันในปากแล้วใส่แล้วได้ไหมดีไหมพอเราถึงขั้นตอนลองฟันแบบนี้ผ่านแล้วค่ะ หมอก็สั่งให้เขาทำแบบนี้มา ซึ่งหมอก็ไม่ต้องส่งแคสไปนะคะ หมอแค่บอกเขาแล้วเขาก็จะกดปุ่มที่เขาสแกนไว้ในคอมพิวเตอร์ให้ออกมาเป็นชิ้นงาน ถ้าเราไม่ได้แก้ไขอะไรมากนะคะ แต่เคสนี้แก้ค่ะ หมอเลยส่งกลับที่หมอปรับแต่งไปให้เขา เขาก็เลยเอาเข้าเครื่องคอม แล้วก็ส่งมาให้หมอดูว่าสิ่งที่หมอปรับนะหมอโอเคไหมนี่พอโอเคมาเสร็จแล้ว final งานก็ออกมาแล้วนะคะ คนนี้ทำรากฟันเทียมรองรับ bar overdenture นะคะ ก็มี อ่าบาร์มี คล้ายๆสะพานอยู่ข้างในช่องปาก แล้วก็มีคลิปนะคะ bar and clip ค่ะไปยึดกับบน สะพานที่อยู่ในช่องปากของคนไข้ค่ะ ข้างล่างก็มีเนาะ แล้วเขาก็ใส่ข้างบนจะใส่แบบนี้ข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่าง อ่า อันนี้ก็เรียกว่าฟันปลอมชนิดแบบกลึงนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ กลึงมาจากบริษัทแลบเลยคือเป็นชิ้นฟันปลอมที่หมอบอกเมื่อกี้ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นสีขาว แล้วก็มาพ่นสีเข้าไปเป็นสีเหงือกตามชอบใจของเราเลยค่ะ ว่าคนไข้จะชอบเหงือกสีอะไรนะคะ ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องไปแว็กซิ่งเป็นเทียนเป็นแว็กออกมาเหมือนสมัยก่อนแล้วค่ะแล้วฟันชิ้นนี้มันเป็นก้อนอะคริลิกเดียวกันคนไข้ที่มีปัญหาฟันหลุด ออกมาจากเบ้าแยกกันระหว่างเหงือกกับฟันที่มันแยกกันระหว่างเหงือกกับฟันไม่ใช่เขาทำไม่ดีนะคะแต่ว่า คือว่าฟันเราอ่ะ เราเคยใช้แต่ฟันปลอมถอดได้แบบหลวมๆพอเรามีรากฟันเทียมมารองรับอย่างเงี้ยแล้วก็มีคลิปล็อกอย่างเงี้ย แรงเคี้ยวของคนไข้มันเยอะขึ้นแบบคนไข้บางครั้งก็ใส่แบบฟันไม่แน่นมานานแล้วฉันจะกินให้หมดทุกอย่างฉันกินฉันจะกินฉันจะกินแรงเคี้ยวเขาก็เลยเยอะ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 ค่ะเขาเอ่อ <laughs> เยอะมากๆจนแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงคือคือมากกว่าคนไข้ที่ไม่มีรากเทียมมากๆเลยมันก็เลยหลุดง่ายคือฟังก์ชันสมัยก่อนการทำงานของฟันปลอมสมัยก่อนก็คือว่าไม่มีมีแต่เหงือกใช่ไหมคะคนไข้ก็พอจะประคองประคองเคี้ยวมันก็อยู่ได้พอสมัยนี้คนไข้มีรากฟันเทียมก็เลยเคี้ยวมากๆเลยค่ะทีนี้เขาก็เลยคิดว่าเออเอาฟันปลอมเข้าไปกลึงเป็นแผ่นเดียวกันชิ้นเดียวกันออกมาเลยแล้วก็ใส่สีเอาก็เป็นรุ่นใหม่ค่ะที่ว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะแลบนี้ค่ะแลบนี้คุณหมอเชอรี่ชอบมากๆเลยค่ะไม่ต้องหลุดอีกแล้วค่ะนอกจากคนไข้จะทำหล่นมือระหว่างล้างแล้วก็แตกนะคะใครจะล้างใครจะดูแลฟันปลอมนี่ก็สามารถดูคลิปก็ได้นะคะแต่หมอจะบอกตอนนี้ก็ได้ค่ะเวลาล้างต้องมีกระมังรองนะคะอย่าให้ตกนะคะค่าแลบก็แพงมากๆเลยค่ะแล้วคนไข้ก็ต้องจ่ายเงินเยอะค่ะถึงจะได้ฟันปลอมสวยๆแบบนี้มานะคะใครไม่มีฟันเหลือเลยหรือว่ามีฟันหลอบางซี่มีฟันเหลือบ้างอยากจะทำฟันปลอมโดยที่มีรากฟันเทียมรองรับก็ปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะทั้งทางออนไลน์แล้วก็มาพบตัวคุณหมอได้นะคะที่คลินิก MyTeeth บางแสนและคลินิก MyTeeth ระนองนะคะถ้าใครคิดว่าเออมาไกลมากๆก็ส่งภาพเอ็กซเรย์หรือว่าภาพหน้าตามาพูดคุยกันทางโทรศัพท์ก่อนได้ค่ะยุคนี้นะคะไม่ต้องมาถึงตัวให้คุณหมอตรวจก็ได้นะคะขอให้มีใจกันมีความรักต่อกันก็เป็นคนไข้เป็นคุณหมอ ดูแลกันไปเหมือนเป็นญาติเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะตอนนี้คนไข้กับหมอก็เหมือนเป็นญาติคุณหมอก็มีเพื่อนมีญาติเยอะแยะเลยค่ะนะใครมามาไกลๆคุณหมอก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็มี step การรักษาสำหรับคนมาไกลได้แม้แต่ต่างประเทศนะคะฟันปลอมแบบนี้ค่ะดีมากๆเลยค่ะสวยด้วยเห็นไหมคะใครสนใจก็ inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะหรือโทรมาปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ